ปกติเก็บน้ำยางนี่มันเก็บกี่โมง
ตี 1 ตี 2บางครั้งก็ตี 4 ตี 5
ตี 4 ตี 5แล้วกลัวผีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัว เคยถูกผีหลอกไหม
ไม่เคย
ไม่เคย แล้วต้องทำอย่างนี้ทุกวันทำไมต้องมาทำอ่ะ ทำไมต้องมาเก็บน้ำยางด้วย
ช่วยพ่อแม่เก็บยางทุกวัน
อ๋อ แล้วหนูเรียนอยู่ที่ไหนเนี่ย
โรงเรียนสานิต
สไหนแล้ว
กำลังขึ้นป.4
เอาแล้วช่วงเปิดเทอมทำยังไง
เก็บยาง ตี 4 ตี 5บางครั้งก็ตี 1 ตี 2
ตี 1 ตี 2
เก็บเสร็จแล้วไป อาบน้ำแต่งตัว